อู้
ปลาเต็มเลย
โอ้ ปลา
ปลาอะไรคะพี่อย่างเงี้ย
นี่ปลามันมันเรียกได้หลายชื่อบางคนก็เรียกปลาหมอทะเล
ปลาหมอทะเล
ปลาลายเสือ
ปลาลายเสือ แต่ดูแล้วเหมือนมันมีชนิดเดียวนะคะมีอยู่สีเดียวเออ
ต้อง มองลงไปข้างล่าง
ขึ้นไหม ขึ้นไปให้อาหารปลาดีกว่า
จะมีหลายตัวหลายชนิด
แม่
อ๋อถ้าลึกๆจะมีหลายชนิด
น้องจะขึ้นไปให้อาหารปลาน้องว่ายไม่ไหว
ได้ได้อ่าเดี๋ยวแตงกวาขึ้นมาก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยวพ่อ
อ่า ป้อนอาหารปลาต่อ ค่ะ โอ้โห น้องป้อนอาหารลูก
ปะการังไม่เท่าไหร่อ่ะเวลาใส่แว่นไปดูนะแล้วเงยหน้านะแล้วเห็นหน้ามันแล้วก็เราพุ่งมา
แตงกวาขา สนุกไหม เออว้าวนู่นนู่นพ่อแจ็คดำดูปะการังละอ่ะแต่ตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหมคะพี่ปะการังไปอีกนิด พ่อเห็นปะการังไหม อ้าวเห็นเลยอ่ะ หูเสียดายไม่ได้เอากล้องโกโปรมาไม่งั้นให้ถ่ายปะการังใต้ทะเล
ผมผมก็หมดเลยอ่ะ
อ๋อ นี่นะคะพี่คนขับเรือบริการเราดีมากเลย เห็นไหมพาน้องแตงกวาป้อนอาหารอาหารก็ของพี่เขานะเนี่ยพี่เขาเตรียมมาให้เขาจะรู้ว่าถ้ามีอาหารปลาก็จะได้มาลุมที่เราอะไรเงี้ยค่ะ โอ้พ่อแจ๊คก็ดำน้ำดูปะการังสบายเลยลีโออยากดำไหมลูก อยากดูปะการังไหมใส่แป๊บเดียวให้พี่เขาสอนใส่
พอใส่มันได้
เอ อ
พอใส่พวกมันจะพุ่งมาหา
อ่าวโละซามะนะคะอ่าวโละซามะจะมีปลาแบบนี้และปะการัง
ใส่แล้วเห็นข้างล่างหมดเลยนะ
โอ้อยากเห็นเนาะ
แต่ลีโอใส่มัน
อ่ะ ตอนนี้ลีโอกำลังใส่สน็อกเกิลนะคะเพื่อที่อยากจะดูปะการังเหมือนกับพ่อ
อ่ะมาเกาะตรงนี้
อ่ะ
อ๋อไม่ใส่
อ่ะก็ลีโอเกาะ ไม่ไม่ไม่ลีโอไม่ใช่ ลีโอบอกไม่ดูละไม่ใส่ละไม่ดูปะการังละ
เดี๋ยวพ่อไปดำดูปะการังนะ
เออดูแค่ปลาพ่อพ่อพ่อดำนานพ่อระวังลูกบางทีเรือคันอื่นสวนมาแล้วลูกหลบไม่เป็น อ๋อปลามันตอดลีโอไหมลูกปลาตอดนะโอ้ สวยเหลือเกิน แตงกวาอาหารหมดยังคะ อันนี้นักท่องเที่ยวนะคะ
ยังไม่มีสัญญาณนะตรงนี้มีมีมีแต่นิดเดียว
ดีแล้วมาเที่ยวช่วงเนี้ย ช่วงโควิด
แม่ปลาเต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลยใช่ไหม
พอพ่อก็พ่อก้มลงไปอ่ะ
ไม่แล้วปะการังสวยไหมปะการังสวยไหม
เฮ้ยเขาไม่สวย
ไม่ค่อยสวยอ๋อต้องอ่าวมายาแต่เผอิญอ่าวมายาปิด ปิดสองปีแล้วเนาะพี่เนาะ
เล่นน้ำได้ครับ
เล่นน้ำได้อยู่
แต่น้ำน้ำจะลึกกว่าตรงนี้
ค่ะ